สวัสดีครับผมป๊อบสนิมเหล็กนะครับ วันนี้พอดีจะมาวัด แถบจานไฟ Dash กับ LS ให้ดูนะครับ พอดีผมขายอะไรอยู่ในบ้านฟ้านะครับ อะไร Dash LS นะครับ ทีเนี้ยว่า มีลูกค้าถามมาว่า มีจานไฟของ LS ไหมมีแต่คนหาของ LS นะครับไม่ค่อยหาของ Dash นะครับ อันนี้จะมาวัดให้ดูว่า มันต่างกันไหม นะครับ ตัวเนี้ย ที่มันต่างกันก็คือที่ผมเห็นนะผมระเบิดเครื่องมาก็ หลายลูกอยู่นะครับ Dash กับ LS เนี่ย อันเนี้ย3410เนี่ยมันคือจานไฟของ LS นะครับ ส่วน3110เนี่ย คือจานไฟของ Dash นะครับ เนี่ยผมระเบิดมาจากรถเดิมๆรถอะไรมาผมสังเกตมานะครับมันคือรหัสตรงนี้นะครับที่มันจะบ่งบอกว่า Dash หรือ LS ตรงนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยว่า ลูกค้าก็จะหาแต่ของ LS ผมก็ไม่เข้าใจนะครับในเมื่อมันเหมือนกันเกือบ 100% นะครับแต่รหัสมันต่างกันทีเนี้ยผมจะมาวัดให้ดูว่าที่ผมบอกว่ามันเหมือนกันนะมันเหมือนกันยังไง ทีเนี้ยอ่ะผมดูครับตัวนี้ เป็นจังหวะจุดระเบิดจังหวะลูกสูบขึ้นสุดนะครับคือ T นะครับ F ก็คือจังหวะจุดระเบิดนี่นะครับ เนี่ยผมจะมาวัดให้ดูว่ามันค่อนข้างเท่ากันเลยนะครับ เนี่ยครับผมวัด T นะครับ ศูนย์ใต้บน ศูนย์ใต้บนตรงกันนะครับ จุดที่1ศูนย์ใต้บนตรงกันแหละ จุดที่2จังหวะ F F คือจุดระเบิดตรงกันนะครับ อันนี้แถบ ที่3แถบที่4ตรงกันหมดนะครับนี่เอามาวัดท้ายแถบนะครับ ท้ายแถบก็ ตรงกันนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ท้ายแถบมันก็ตรงกันนะครับทีนี้มาดูหัวแถบครับ หัวแถบ เนี่ยครับ หัวแถบมันก็ตรงกันนะครับ แทบไม่ต่างกันเลยนะครับเรามาดูร่องริม นี่ครับ มันตรงกันนะครับมันแทบจะเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ แต่พอดีผมขายแล้วมันมีพี่ท่านหนึ่งอ่ะผมไม่เอ่ยชื่อนะครับเขาบอกว่า หลายๆคนอ่ะไม่ใช่พี่คนนั้นคนเดียวเขาบอกว่าแถบเนี่ยมันไม่เท่ากัน แต่ผมวัดดูแล้วเนี่ยมันเท่ากันหมดจังหวะจุดระเบิดจังหวะอะไรนะครับ จังหวะศูนย์ใต้บนเนี่ยตรงกันหมดมีแค่ต่างแค่รหัสตรงนี้ครับ เนี่ยครับ3110กับ3410เนี่ยของแดดเนี่ยของ LS แล้วก็ จะมีตรงเนี้ยที่ต่างกันอีกหน่อยนี่ ผมไม่รู้ว่ามันต่างกันที่แม่เหล็กด้านในหรือว่าตัวไหนครับส่วนตัวแล้วผมเห็นร่องริมตรง แถบจานไฟตรงกันหมด แล้วก็ จังหวะ TF เนี่ยเท่ากันหมดนะครับ ผมว่ามันแทบไม่ต่างนะครับ ผมว่าน่าจะต่างกันที่ ตัวมัดไฟครับพอ มันน่าจะปั่นไฟไม่เหมือนกันอะไอแถบแม่เหล็กไอแม่เหล็กที่เขาใส่ในเนี่ยครับ นะครับ ก็อย่างเห็นเขาหากันแต่ LS นะครับ แต่ผมบอกว่าของเด็กก็ใช้ได้นะครับใส่แล้วก็ วิ่งดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปจูนเอาที่กล่องเอาดีกว่าครับใช้พวก E7 พวกอะไรอย่างเงี้ยครับขยับแถบพันเซอร์เอานะครับ จริงมันใช้แทนกันได้หมดนะครับช่างเก่งๆเขาจะรู้นะครับ ขอบคุณครับวันนี้มาแค่นี้ครับ